อ่ะ คราวนี้ก่อนหน้านี้นะครับ ทุกคนได้รู้จักคำว่า edge dislocation screw dislocation นะครับ แล้วก็ได้รู้จัก mix dislocation เราได้รู้จัก dislocation ในรูปแบบต่างๆกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูซิว่าเราจาก dislocation เนี่ยมันมีปรากฏการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับ dislocation บ้างเนาะ แล้วเราจะเอาปรากฏการณ์เหล่านี้หรือเอา dislocation เนี้ยมาใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะนั่นนะในคลิปถัดมานะครับ ผมจะพูดปรากฏการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับ dislocation ซึ่งมันมีอยู่ 2 ปรากฏการณ์ครับ ที่เราควรรู้จักเนาะ ปรากฏการณ์แรกครับ ก็คือปรากฏการณ์ Frank Red Sauce นะครับ ปรากฏการณ์ Frank Red Sauce เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เนื้อโลหะเนี่ยแข็งแรงขึ้น โดยใช้เจ้า dislocation นี่แหละเป็นนกลไกในการทำให้เกิดความแข็งแรงขึ้น คราวนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะงงเนอะว่า ปกติเนี่ยการเคลื่อนที่ของ dislocation เนี่ยมันทำให้โลหะเสียรูปไม่ใช่หรอ แล้วเราจะเอา dislocation เนี่ยมาทำให้มันเกิดการแข็งขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันครับว่าเจ้าปรากฏการณ์ Frank Red Sauce เนี่ยมันเอา dislocation เนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้โลหะเกิดการเสียรูปขึ้นได้ยังไงนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ 2 ครับ ในเรื่องของการปีน dislocation ผมพูดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ การปีน dislocation เนี่ย ประโยชน์ของมันเนี่ยคือมันจะมีหน้าที่ช่วยในเรื่องของการ จัดระเบียบเนาะการลดจำนวน dislocation ที่มันมีความหนาแน่นมากๆ ถ้าในเนื้อโลหะเนี่ยมันมีความหนาแน่นมากๆ ถ้ามันเกิดปรากฏการณ์การปีน dislocation มันจะทำให้ dislocation ที่มันไม่จำเป็นที่มันมากๆเกินไปบางส่วนเนี่ยหายไป นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ อ่ะคราวนี้เรามาดูปรากฏการณ์แรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือปรากฏการณ์ Frank Red Sauce นะครับ นะ ปรากฏการณ์ Frank Red Sauce เนี่ยมันเป็นการเอา dislocation เนี่ยไปใช้ประโยชน์ยังไงล่ะ เอาไปใช้ในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวโลหะ นะครับเน้นอีกทีนะ เพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ ปรากฏการณ์ Frank Red Sauce เป็นปรากฏการณ์ที่เราเอา dislocation เนี่ยไปเพิ่มความแข็งแรงให้กับเนื้อโลหะ แล้วมันจะแข็งแรงขึ้นได้ยังไงล่ะ ปกติ dislocation มันเคลื่อนที่มันต้องทำให้โลหะเสียรูปนี่ มันจะแข็งแรงขึ้นได้ยังไง อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันก่อนเลย นะครับ ยังไงเรียงไงที่เรียกว่าปรากฏการณ์ Frank Red Sauce เนี่ยฮะ เป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นวงวงรอบรอบ รอบเป็นวงต่อเนื่องกันนะครับ แต่ว่าผมว่าดูรูปแรกเนี่ยที่ผมเอามาวนจะเห็นชัด คือถ้าเปรียบเทียบเนาะให้มันแบบเข้าใจง่ายๆเนาะ ปรากฏการณ์ Frank Red Sauce เหมือนวงเล็บ ผมขอเปรียบเทียบว่ามันเหมือนวงเล็บแล้วกันเนาะเหมือนวงเล็บซ้อนกันหลายๆชั้นเห็นไหมฮะอันนี้คือชั้นในสุด เห็นไหมฮะอันนี้คือชั้นในสุด ชั้นถัดมาเห็นไหมครับชั้นถัดไปมันเหมือนเป็นวงเล็บซ้อนๆกันอะถ้าเพื่อนๆเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราเรียกมันว่าปรากฏการณ์ flank resort เนาะปรากฏการณ์เนี้ยเกิดขึ้นจาก dislocation อ่ะเกิดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่รู้ไว้ก่อนเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีปรากฏการณ์ flank resort เกิดขึ้นในเนื้อโลหะเนี่ยบริเวณที่เกิด flank resort เนี่ยมันจะมีความเครียดสูงมากพอมันมีความเครียดสูงมากหมายความว่าเนื้อโลหะบริเวณนั้นมันก็จะมีความแข็งมากๆมีความแข็งแรงมากๆนึกออกไหม อ่ะคราวนี้ ปรากฏการณ์ flank resort คืออะไรพูดความหมายก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะแล้ว dislocation มันจะพาให้เกิดปรากฏการณ์ flank resort ได้ยังไงมาดูความหมายก่อน flank resort มันคืออะไรฮะมันคือการที่เราเนี่ยทำให้เกิดสนามความเครียด ภายในเนื้อโลหะเพื่อนๆเห็นวงๆไหมไอ้วงๆที่ผมบอกว่ามันเหมือนเป็นวงเล็บซ้อนกันหลายๆอันเนี่ยไอ้วงๆตรงนี้เราเรียกว่า flank resort ฮะมันคือสนามความเครียดนั่นแหละบริเวณที่เกิด flank resort มันจะมีสนามความเครียดมีความแบบ มีความ เค้นสูงมาก มันบริเวณนี้มันจะมีความแข็งแรงสูงมากซึ่ง บริเวณนี้ฮะบริเวณไหนที่เกิด flank resort เนี่ย บริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีพลังงานสูงพลังงานสูงเป็นตัวบอกว่ามันไม่เนื้อโลหะตรงนั้นอ่ะมันไม่เสถียร หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราเนี่ยจะออกแรงกระทำให้เนื้อโลหะมันเกิดการเสียรูปหรือเราต้องการทำให้ dislocation เคลื่อนที่อ่ะพูดง่ายๆมันต้องใช้แรงมากกว่าปกติเพราะว่ามันมีพลังงานเยอะมันไม่เสถียรไงฮะ หรือ dislocation มันเคลื่อนที่ผ่านไปยากอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราต้องออกแรงมากกว่าปกติการที่เราต้องออกแรงมากกว่าปกติเราจะเรียกว่าวัสดุนั้นมันแข็งแรงขึ้น โอเคนะครับ อันนี้คือปรากฏการณ์ flank resort คราวนี้โอเคเรารู้ว่าปรากฏการณ์ flank resort ถ้ามันเกิดขึ้นในเนื้อโลหะตัวไหนเนี่ยโลหะตัวนั้นมันจะแข็งแรงขึ้นเราต้องออกแรงเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้โลหะนั้นเนี่ยมันเกิดการเสียรูปใช่ไหมแล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะอ่ะคราวนี้มาดูหลักในการเกิดนะครับถ้าเราอยากให้ปรากฏการณ์ flank resort เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย step แรกครับให้เราเติมอนุภาคแบบจุดนะครับที่เราได้เรียนกันไปในเรื่องแรกก่อนที่จะมาเป็นเรื่องอุปสรรคแบบเส้นนะเนาะอุปสรรคแบบจุดให้เราเติมอนุภาคลงไปฮะ 2.3.4 จุดเติมเข้าไปเลยฮะเติมอนุภาคเข้าไปในเนื้อของโลหะ คราวนี้ไอ้เจ้าอนุภาคตัวนี้พอเติมเข้าไปในเนื้อโลหะแล้วมันจะยังไงล่ะ เจ้าอนุภาคตัวนี้ฮะพอมันเติมเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนเป็นอุปสรรคขวางทางไม่ให้ dislocation มันเคลื่อนที่ เห็นภาพออกไหม เพื่อนๆเห็นเส้นนี้ไหมลูกเส้นนี้ไหมฮะดูรูปที่2เนาะที่ผมเอามาวนอันนี้คืออนุภาคสีดำๆทั้งสองฝั่งคืออนุภาคที่เราเติมลงไปเนาะ แล้วไอ้เส้นตรงนี้มันคือ dislocation กำลังเคลื่อนที่มาเคลื่อนที่ลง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 มา เมื่อ dislocation มันเคลื่อนที่ลงมาบริเวณแบบ มาผ่านไอ้เจ้า อนุภาคตรงนี้ไอ้เจ้าอนุภาคนี้มันจะดัก dislocation เอาไว้ มันจะขวาง dislocation เอาไว้ไม่ให้ dislocation เคลื่อนที่ผ่านตัวมัน หมายความว่าณบริเวณนี้ต่อให้เราใส่แรงเข้าไปยังไง คือ dislocation มันก็จะผ่าน อนุภาคตรงนี้ไม่ได้ เพราะอนุภาคตรงนี้มันจะตรึงเอาไว้ไม่ให้ dislocation มันเคลื่อนที่ไม่ให้เนื้อโลหะมันเสียรูป คราวนี้ ถ้าเราอยากให้มันเสียรูป อยากให้ dislocation มันเคลื่อนที่ เราก็ต้องออกแรงเพิ่มมากขึ้นจริงไหมฮะเราต้องใส่แรงมากขึ้นไปกว่าเดิมใช่ไหม แต่ผลคือพอเราใส่แรงมากขึ้นไปกว่าเดิมปุ๊บเนี่ย แทนที่ dislocation มันจะหลุดออกจากไอ้เจ้าจุด 2 จุดที่มันดักจับเอาไว้ฮะ พอเราออกแรงมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ dislocation มันจะโก่งตัวฮะ แต่ผม จุดนี้คือจุดนี้นะฮะ จุดนี้จุดนี้นะ จุดเมาส์ตรงนี้คือจุดนี้ แต่ว่าผมทำเป็นจุดเล็กลงนิดนึง แต่ให้รู้เอาไว้ว่าที่ปลายทั้งสองฝั่งของเส้นโค้งเนี่ย มันจะมีอนุภาคตรึง dislocation เอาไว้ แต่ตอนนี้ dislocation ของเรามันโก่งตัวแล้วเห็นไหม มันโก่งตัวแล้ว เพราะว่าเราใส่แรงเพิ่มเข้าไป แต่มันยังหลุดออกจาก 2 อนุภาคนี้ไม่ได้ 2 อนุภาคนี้มันตรึงไว้แน่นเหมือนเดิมเลย dislocation ก็หลุดออกไม่ได้ก็ได้แต่โก่งตัว โก่งตัว โก่งตัว คนก็ใส่แรงเพิ่มมากขึ้น ใส่แรงเพิ่มมากขึ้น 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 dislocation ก็โก่งตัวใหญ่ขึ้นฮะ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เห็นไหม นี่ dislocation ยังไม่หลุดออกจาก อนุภาค 2 อนุภาคนี้เลยนะฮะสองอนุภาคนี้ยังตรึง dislocation ไว้ได้เลย คือ dislocation มันหลุดออกไม่ได้แต่มันพยายามแบบสู้ด้วยการโก่งตัวสู้โก่งตัวสู้โก่งโก่งโก่งตัวสู้ถูกไหมฮะ คราวนี้ถ้าเรายังคงใส่แรงเพิ่มต่อเนื่องไปเรื่อยๆในเนื้อโลหะ จนในที่สุดฮะ ถ้าพลังงานที่เราใส่เข้าไปมันมากพอฮะ dislocation มันจะหลุดออกมาเป็นวงแบบนี้ เห็นไหมเป็นวงแบบนี้คล้ายๆ แบบวงเล็บครึ่งวงเล็บมาต่อกับ มาชนกันนะเนาะ เราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า flank red source ครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่บริเวณรอบๆ ปรากฏการณ์ flank red source เนี่ยมันจะมีสนามความเค้นความเครียดแบบสูงมาก มันทำให้รอบๆบริเวณ flank red source มีความไม่เสถียรมีพลังงานสูงมาก มีอุปสรรค ถือว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการขัดขวางการเคลื่อนที่ของ dislocation นะฮะ นั่นน่ะ รอบๆพูดง่ายว่า ถ้ามันเกิดปรากฏการณ์ flank red source ขึ้นในเนื้อโลหะ บริเวณเนื้อโลหะรอบๆปรากฏการณ์ flank red source มันจะแบบมีความแข็งมากเลยฮะ มีความแข็งมากเลย แล้วถ้าเราให้แรงต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ วงแรกหลุดออกมาแล้วใช่ไหม มันก็จะเกิดเป็นวงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 วงที่ 5 ออกมาเรื่อยๆฮะ โดยวงที่เริ่มเกิดเป็นวงแรกจะอยู่นอกสุดเนาะหลักในการสังเกตวงถัดมา ก็คืออยู่ในเข้าไปก็คือวงที่ 2 วงที่ 3 ก็ถัดเข้าไป วงที่เกิดใหม่จะอยู่ข้างในสุดฮะ เห็นไหมแล้วแต่ละวงมันจะใช้ คือสมมุติว่า วงแรกเนี่ยใช้แรงสมมตินะครับ10 นิวตัน วงที่2มันต้องใช้แรงมากขึ้นเพราะมันมีวงแรกเป็นอุปสรรค อยู่แล้วนึกออกไหมฮะคือวงแรกจะใช้พลังงานในการทำให้เสียรูปอะน้อยที่สุดถ้ามันมีแค่วงมี flank rest torque แค่วงแรกเนาะ แต่คราวนี้พอมันเกิด flank rest torque ขึ้นมา2วง มันต้องใช้แรงมากขึ้น10ไม่พอแล้วอาจจะเป็น20แต่ถ้ามี flank rest torque 3วง20ไม่พอแล้วใส่แรงเข้าไป20นิวตันไม่พอต้องเพิ่มแรงเข้าไปอีกนะหมายความว่า flank rest torque ยิ่งมีมากขึ้นโลหะก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ต่อมาจบ flank rest torque ไปแล้วนะขอย้อนกลับนิดนึง ปรากฏการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับ dislocation ปรากฏการณ์แรกก็คือปรากฏการณ์ flank rest torque เนอะปรากฏการณ์ flank rest torque คือเป็นปรากฏการณ์ที่เราเอาอนุภาคไปขวางไม่ให้ dislocation มันเคลื่อนที่ พอ dislocation มันไม่เคลื่อนที่มันก็จะถูกตรึงด้วยไอ้สองอนุภาคหลายๆอนุภาคนั่นแหละเป็นคนตรึง dislocation เอาไว้ให้อยู่กับที่ ถ้าเราอยากให้มันหลุดออกเราก็ต้องใส่แรงมากขึ้นแต่ผลคือพอเราใส่แรงมากขึ้น dislocation มันหลุดออกก็จริงแต่หลุดออกเป็นวง ทำให้เกิดเป็นสนามความเครียดรอบๆเนาะซึ่งมันจะต้องใช้แรงในมากกว่าปกติในการทำให้โลหะนั้นเสียรูปเนาะมาดูปรากฏการณ์ที่2ที่เกี่ยวข้องกับ dislocation ครับเราชื่อว่าปรากฏการณ์การปีนของ dislocation สักครู่นะครับปรากฏการณ์การปีนของ dislocation เนี่ย มันคืออะไรเพื่อนๆจำกฎไว้ก่อนว่า มันจะเกิดการปีนของ dislocation ได้เนื้อโลหะตรงนั้นต้องมีช่องว่าง ต้องมีช่องว่างก่อนต้องมี vacancy ก่อน คราวนี้ เมื่อในเนื้อโลหะเนี่ยมันมีช่องว่างแล้วมันก็มี dislocation อยู่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์การปีนของ dislocation ฮะคราวนี้ปรากฏการณ์การปีนของ dislocation เกิดขึ้นได้ยังไง เริ่มต้นฮะ อย่างที่บอกว่า จะเกิดปรากฏการณ์นี้ได้มันต้องมีในเนื้อของโลหะใน lattice นั้นเนี่ยมันต้องมีที่ว่างถูกไหม คราวนี้เราเรียนมาก่อนหน้านี้ในความไม่สมบูรณ์แบบจุดว่าถ้ามันมีช่องว่างภายใน lattice ภายในเนื้อของโลหะมันจะไม่เสถียรอะตอมจะไม่เสถียรอะตอมจะแก้ปัญหาโดยการหาอะตอมจากบริเวณอื่นมาอุดช่องว่างอันนั้น แน่นอน พออะตอม พอระบบไปหาอะตอมอื่นมาอุดช่องว่างตรงนี้ปุ๊บที่อื่นมันก็จะไปเกิดช่องว่างแทน ก็ไปหาอะตอมมาอุดพออุดได้ปุ๊บมันก็จะไปโผล่ไปเกิดที่ว่างตรงอื่นแทนคือพูดง่ายว่าเมื่อมันเกิดเมื่อในอะตอมมันมีพื้นที่ว่างอะเมื่อไม่ใช่เมื่อในอะตอมขอโทษทีเมื่อในผลึกมันมีพื้นที่ว่าง ตัวระบบมันจะปรับตัวในการไปหาอะตอมที่อื่นมายัดเข้าไปแทนที่ แล้วบริเวณที่อื่นที่ถูกแย่งมามันก็จะเป็นบริเวณที่ว่างมันจะเกิดแบบเนี้ย ช่องว่างเอาไปอุดเกิดช่องว่างเอาไปอุดเกิดช่องว่างเอาไปอุดเกิดช่องว่างเอาไปอุดวนเวียนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆฮะ คราวนี้ จะเรียกว่าปรากฏการณ์การปีนของ dislocation ได้เนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยต้องมีที่ว่างอย่างที่บอก และอย่างที่สองคือต้องมี dislocation แบบ edge นะครับ คราวนี้คือยังไง คือนึกภาพตามนะครับว่า เวลามันมีช่องว่างเกิดขึ้นในตัว lattice เนี่ย มันจะมีอะตอมจากที่อื่นมาแทนที่ แล้วไปที่อื่นบริเวณอื่นมันก็จะไปเกิดที่ว่างทดแทนอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดแบบ อย่างเงี้ยสลับไปสลับมาเรื่อยๆฮะจนกระทั่ง ช่องว่างเนี่ย มันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆฮะ จนไปวิ่งเข้าไปเรื่อยจนจะไปถึงครึ่งระนาบส่วนเกินคำว่าครึ่งระนาบส่วนเกินคือ dislocation แบบ edge เนาะ edge dislocation เนาะ พอมันเคลื่อนที่แล้วแพร่ไปสู่ครึ่งระนาบส่วนเกิน มันจะทำให้ครึ่งระนาบส่วนเกินหรือ edge dislocation เนี่ยมันเลื่อนตำแหน่งขึ้นไป เราเรียกปรากฏการณ์ที่ dislocation มันเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งว่า มันเป็นการปีนของ dislocation ซึ่งเราเอาการปีนของ dislocation ไปใช้ประโยชน์ยังไง เดี๋ยวได้เรียนนะครับ ในเรื่องของการอบ เราจะเอาการปีนของ dislocation ไปใช้ลดจำนวน dislocation ที่มันมากจนเกินไป เนาะถ้ามี dislocation มากจนเกินไปในเนื้องานชิ้นงานเนื้องานก็จะเกิดความเครียดสูงมากเนาะ นั่นแหะเราจะแก้ปัญหา dislocation ที่มากเกินไปโดยการเนี่ยแหละครับ การปีน